ก็สวัสดีคนนะครับ อยู่ช่องHunSa_ch ครับ วันนี้อยู่กับอะไรครับ
oneBlock
ไม่ใช่ครับ มึงอะชื่ออะไรครับ
อี
มึงอะมึงอะชื่ออะไรครับ
นะ
มึงอะ
อ๋ออ๋ออ๋อทุกคนก็น่าจะรู้ไหมถ้าติดตามมาสองปี
โอ้ เขาไม่เขาไม่หลบมือ
ชื่อแตมครับ
อ๋อ ไอเด็กกระโปงนี่ครับ วันนี้
อ่าเด็กกระโปรงครับสมัยก่อนตอนนี้โตแล้ว
ตอนนี้แล้วตกลงเล่นอะไรครับ
ไม่ครับ
อ้าว Minecraft อะไรนะพูดไปสิ
อ๋อ เอา Minecraft oneBlock ครับเอ่อ Minecraft oneBlock
ฮะ อ๋อเออ ดี มาก วันนี้จะมาทำอะไร ที่คุยไว้สร้างบ้านปะ
ที่ สร้างบ้าน
ใช่แล้วเราจะมา
หรือ เออน่าน่าจะสร้างบ้านครับไม่ก็สร้างฟาร์ม monster
ไม่ว่าแต่ไอ้บล็อกไอ้ไอ้บล็อกเดียวอยู่ตรงไหนวะ อ๋อนี่
อ๋ออยู่นี่อยู่นี่เราต้องเอาต้นไม้มาปัก
แต้ม พี่พี่อยากได้เนี่ยว่ะแต้ม
อะไรพี่
พี่อยากได้ดิบล็อกเพิ่มอ่ะพี่พี่ว่าพี่จะต่อไปทางนู้นอ่ะ
พี่ ทำไมด้านล่างมันหายอ่ะ
เออ เราเราวางไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมลงไปให้ไหม
แป๊บนึง
หรือว่าต้องวางบล็อกที่มันมีอันนี้พี่เพราะว่าอันเนี้ยมันมันฟึบลงไปไงเข้าใจไหม
หรือว่าเรา pickaxe เรามันเร็วเกินไป
ไปได้ละ พี่เห็นไหมว่าผมทำอะไร
เห็น
part นี้ก็ต้องได้น้ำ น่าน่าจะได้น้ำ จริงไหม
จริงแหละมั้ง
จริงไหมพี่
จริงแหละ
ต้องได้น้
มันพี่ว่าอีกไม่นานมันจะไปได้บล็อกอะ
ำจริงเหรอพี่มันจะไปอะไรอะ
เออ ฮะ ว่ามันจะอีกไม่นานบล็อกมันจะหล่นละ
ไม่โหลดพี่มันเป็นบล็อกดิน
แต่ในตัวมีบล็อกไอ้นั่นเกียร์แล้วแต่พี่จะไปวางเพื่อขยายเป็นบ้าน
บล็อกอะไรพี่
หรือว่าเราจะเป็นขยายเป็นไม้วางไม้ไปแทน
ไม่พี่ถ้าถ้าพี่จะขยายไม้
พื้นเป็นไม้เอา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 พื้นเป็นไม้อะ
ไม่เอาดีกว่า เอาทางไปอ่ะเป็นไม้แต่พี่พี่ตรงตรงนี้มันมืด
เฮ้ย เฮ้ย ให้ดูพี่จะเป็นเอาเอาเอาพื้นเป็นแฉลบดีวะ
เออเอาพื้นเป็นสแลบไม้
โอเค
อืม ตัวนี้ไม่รู้จะแลกอะไรน่าจะไม่มีอะไรมีประโยชน์ แต่ตัวนี้ต้องการเราเราต้องการ
อะไรวะ
water bucket ใช่ไหมพี่
คืออะไรวะ
ก็คือถังน้ำมาแหละ
เราที่เราต้องการคือเราต้องการน้ำ แต้มเอาบ้านฝั่งไหน
นะ
เอาบ้านฝั่งไหน ฝั่งนี้เหรอ
ฝั่งนู้นก็ได้พี่
โอเค
หรือไม่เดี๋ยวเราอนาคตเราก็ทำแบบแยกแตกแขนงไป
ตอนนี้เอาปัจจุบันกัน
บัด เดี๋ยวผมอันนี้ขุดล้อพี่
โอเค สองสามสี่ เอาบ้านอะไร เจ็ดบล็อกเนาะ
ไกลๆสักนิดหรือไม่ก็ไม่ต้องไกลก็ได้พี่ เออแบบแบบเออประมาณนั้นก็ได้
เจ็ดเจ็ดคูณอะไร
เจ็ดคูณเจ็ดก็ได้นะ
โอเค แต่ทำไอ้พวกโต๊ะครับมาบนชั้นแลบได้ใช่ปะ
ใช่พี่
โต๊ะครับอะ
แต่ต้องวางสแลบให้ถูกฝั่ง อ่าอย่างอย่างพี่เนี่ยวางถูก
ถูกคือ
พี่วางแบบเนี้ยมันวางบล็อกด้านบนได้เนี่ยพี่พี่เห็นไหมพี่เห็นผมไหม เนี่ยมันวางบล็อกด้านบนได้แบบเนี้ย
อ๋อ โอเคโอเค โอเค คือวางทุกอย่างได้ปกติ
ใช่พี่แต่ถ้าวางผิดวางบล็อกแล้วมันจะลอย
ก็เหมือนไอ้นี่ป่ะแบบเรื่องไงอ่ะ ก็เหมือนบล็อกไม้แค่มาผ่าครึ่ง
ใช่พี่
โอเคเข้าใจละ แล้วฝนเมื่อไหร่จะหยุดตกวะ
เอ้ยเดี๋ยวก็ตกกันไป
แต่อยากได้แก่วะเพื่อจะนอนให้ฝนหยุดได้ มีคำคมสำหรับสำหรับตอนฝนตกไหมแต้ม
อะไรนะ
มีคำคมสำหรับตอนฝนตกไหม
รักของคุณก็เหมือนฝนตก
ยังไงวะ
เพราะว่าแค่ผ่านมาแล้วก็จากไป
อื้อหือเจ็บจี๊ด
<laughs>
ว่าแต่แต้มเคยมีความรักไหม
ไม่เคย
เฮ้ยมึงมึงน้องกูจริงนี่วะ
ทำไมพี่
เพราะกูก็ไม่เคย <laughs> ใจอายุจะยี่สิบแล้วกูยังไม่เคยเลย
เออไม่เคย ปกติ
ไม่ใช่ไม่อยากมีนะ
หาไม่เจอ
ป่าเขาไม่เอา
<laughs> นั่นแหละก็เหมือนกันนะพี่เคยเจอ
เขา เขาเน้นคนหล่ออ่ะ
ผู้หญิงสวยชอบแต่คนรวยเสมอ
อื้อหือเจ็บจี๊ดอ่ะ มีไหมมีคำคมอีกไหม
ไม่เอาพี่ไม่เอา
อ๋อหมดแล้วไง
ไม่อยากเล่นเยอะ
หมดแล้วไง
ไม่อยากเยอะพี่
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
อ้าว
อืม
กูคิดว่าจะเป็นมุก
มันพูดไม่ถูก
กูคิดว่าจะเป็นมุกไอเวน กูก็รอแบบไอ้นี่อยู่
รอ ได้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 เอาคำคมอะไรเกี่ยวกับอะไร
อ่ะก็ได้ได้หมดอ่ะเพื่อะ
ไม่รู้
เฮ้ย
แต่คำคมสมัยนี้ที่เด็กๆมาเล่นกันนะมันอะไรไอ
มึงเป็นเด็กมึงก็น่าจะรู้นะ
อ่าเด็กแต่มันเด็ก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 อ่ะคือ รักของคุณก็เหมือน Skibidi พอได้ดอบดอบไม่ได้เยสเยส
คืออะไรวะกูไม่รู้จัก
ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่เด็กมันชอบเอามาพูด
กู อ๋อ นะสามป่าวะ
แล้วเมื่อไรฝนจะหยุดตกผมอยากรู้
ถามมันดิ <laughs> ถามอะไรพี่อะ ถ้าถ้าพี่เสกฝนหยุดตกได้พี่เสกไปแล้ว
พี่รู้ไหมฝนตกเพราะอะไร
ตกเพราะอะไร
ไม่อ่านหนังสือ
เออกูยอม กูไม่น่าถามมึงเอาจริง
ต้องไม่อ่านหนังสือพี่
ๆฮะ
จริงว่ะ ก็ช่วงนี้ใกล้สอบแล้วอ่ะ
เออ
บางโรงเรียนก็อาจจะปิดแล้วก็ได้
อืม เช่นวิทย์ไลกูจะปิดแล้วแต่มีไม้มีไม้สักห้าอันไหม
ไม้ผมมีอยู่สามสิบก่อน
ขอหน่อยดิ
เอาไปหมดเลยพี่
เอามา แต้มอย่างภาษาอังกฤษเดี๋ยวแต้มได้ไหม
ได้
มีด
อีโต
เอาเอาเอามามามา แล้วถ้าไอเนี่ย
อ๋อ
แล้วแล้วแล้วถ้ากล้วยอ่ะ
อะไรพี่
โอ้ยแต้มแต้มไม้ไม้ไม้
กล้วยคืออะไร
กล้วยกล้วยภาษาอังกฤษอ่ะ
บานาน่า
ใช่เหรอวะไม่ใช่ mango เหรอ
อ้าวอันนั้นมะม่วง
แล้วมะพร้าวไอ้จัด เอ้าเฮ้ยมะพร้าวหรือมะม่วงวะ
พี่ มะพร้าวมันโคโคนัท
อ้าวเหรอขอโทษ
<laughs>
ขอโทษไอ้เหี้ยอายเลยกู
เอาไม่เป็นไรพี่คนเราต้องเคยผิดพลาด
ไอ้เหี้ยกูผิดพลาดได้ไงวะเนี่ยไอ้เหี้ยคำง่ายๆแค่เนี้ย
<laughs>
ถ้ามีคำหยาบต้องขออภัยด้วยคน เพราะว่า
ไม่เป็นไรเราเราเรามันของจริง
ของจริงแหละมึงเดี๋ยวคลิปมันจะเหลืองอะดิ
มันเหลืองอู้
เหลืองเหมือนฟันมึงอะแตม
<laughs> ไม่ไม่เหลือง
เอา ทำไมอะขาวเหรอ
ไม่ไม่อะ
ทำไมอะ
มันอันนี้ มันปกติ
อ๋อปกติปกติมึงไม่ขาวเหรอ ฮะหรือปกติมึง
อันนั้นมัน
หรือปกติหรือปกติมึงดำ
เออ เออเออไม่ดับ มันอันอันถ้าถ้าขาวแบบขาวที่ผม
ไม่ไม่ไม่
ที่ มันขาวแบบอันนั้นอะ
อือฮึ
คือ สารฟอกขาว
อ๋อ
สารฟอกขาวครับ ถ้าฟันขาวเกินไประวังด้วยนะแปรงสีฟันออกเอ้ยแปรงสีฟันไม่เกี่ยวแต่ยาสีฟันของคุณอาจจะผสมด้วยสารฟอกขาวส่วนใหญ่ก็ได้
ทำ เฮ้ยนะอย่าไปพูดดิไม่เกี่ยวกับเรา
ก็ให้สาระกับคนดูสักหน่อยสิ
อ้าวใครได้สลามวะ แซมเหรอได้ได้สลามเหรอ
อะไรพี่ได้สลาม ไม่ได้สลามพี่มันเอ้ยสอู้ อู้อู้อู้
อะไรวะ
พี่ไม่เชื่อพี่มาดูนี่ดิ
แป๊บหนึ่ง
สมีสมนี มนี
มีอะไรมีอะไร เอ็ม พี ซี ตัวใหม่เหรอหรืออะไร
เอ บี ซี ตัวใหม่โคตรน่ากลัวพี่
เอามึงไม่ให้กูดูอ่ะ
อ่ะพี่พี่ดูดิ เนี่ยตัวเนี้ย
เฮ้ยแต้มแต้มเอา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 ดินเอาดินไปแลกไอ้ creeper ไว้แล้วก็เอาหินมาแลก pickaxe เหล็กไว้
เพราะว่า creeper ไม่มีประโยชน์อ่ะ
เดี๋ยว ไม่ใช่เดี๋ยวมันจะมีตามตัวก่อนนะตัวก่อนมันนะมันมีไอ้นี่ อันนี้แลกเหล็กแลกเหล็กห้าอัน
เป็นถัง
เอ้ยแลกถังน้ำหนึ่งถัง
ด้วยเหล็กห้าอัน
เก็บไว้ก็ดี
ผมว่ามันสลับกันหรือเปล่า
เก็บไว้ก็ดีไอหินเอาแลกแลกเก็บไว้นะไอผง creeper แลกเก็บไว้ก่อนเผื่อเวลาจะเป็น
ว่าเราเราสามารถทำฟาร์มได้นะพี่
ฟาร์มอะไรวะ
ฟาร์มฟาร์มอันเนี้ยฟาร์ม monster อะ
แต้มทำไหวไปละ
ปล่อยพี่ทำได้
แล้วแต่แต้มเลยแต้มจะทำก็ตามแต่ใช้หินเยอะไม่ใช่เหรอ ก็จะทำทุกอย่างเราต้องมีนี่ไม่ใช่เหรอน้ำ
หิน หินไม่ไม่เออว่ะน้ำ เอ้ยพี่ฝนไงเอ้ยไม่ไม่ได้นี่หว่า
ก็เลยบอก มันเราไม่ได้เล่นเอาชีวิตรอดเลย
พี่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 ตอนตอนตอนนี้เหมือนมันเข้ามาในถ้ำแล้วอะ
คืออะไรแร่เหรอ
เนี่ยพี่มันมันมันมีพวกหินอันนี้แล้วอะ มันมีพวกหินอันเนี้ย
หินไหน อ๋อหินยอกหินย้อย
เออหินเยอะหินย้อยพี่มีไม้ด้วย เพราะว่ามันไม่เกี่ยวไม่ใช่เหรอ
ไม้มันไม่ไม้มันไม่เกี่ยวไม่ใช่เหรอ
ไม้เนี่ย เออแต่มันมี
แต่มีไปก่อนก็ดี
เดี๋ยวนะมัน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 มีอันนี้ด้วยตอนที่มันมาใหม่นี่มันอันนี้ด้วยเหมือนมีกล่องแตกแต่ผมไม่รู้อะ เนี่ยมันมีต้นไม้นี้มา
อ๋อ ต้นไหน อ๋อ
อันนี้ก็ตัดไม้
แต่ที่เป็นได้พี่อยากได้น้ำก่อนพี่พี่ได้ได้ปลูกไอ้อ้อยได้
ใช่อยากได้น้ำ
อยากได้ทรายด้วย บ้านเราไม่ต้องสวยก็ได้เนาะไม่ต้องยังไม่ต้องมีกระจกก็ได้เนาะ
พี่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 ทรายไม่ต้องใช้
ฮะ ทำไม
ทรายไม่ต้องใช้พี่
ใช้อะไรวะ
ทรายไม่ต้องใช้พี่มันใช้ดินได้ อุ้ยพี่ได้เหล็กละ
เผา เผาดินเหรอ
ไม่พี่มันไออันเนี้ยมันไม่ต้องใช้ทรายพี่ทำมันเนี้ยทำทำ sugar cane อะ ไอทำ
พี่หมายถึงกระพี่พี่หมายถึงกระจก
อ๋อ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 เออใช่
แต่ไม่เป็นไรบ้านเราไม่ต้องสวยก็ได้
ไม่เป็นไรพี่บ้านเราเน้นอยู่
อืม
เฮ้ยพี่ได้ถ่านละ
เอ้าทำไมกูอ้าวแต้มมึงขุดมา <laughs> ดูไม้มึงดิ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ทำกูนอนนะดูดิ
ไม้สูง เอออะไรอะพี่
ฮะ
เอา เอ็น พี ซี หาย
เอา หายไปไหน
อุ้ยไข่สนิเฟิล
ตัวใหม่ ไหนดูดิ
เนี่ย
ดูหน่อยดิไม่ให้พี่ดูเลยอะ
พี่ดู
เพชร
ไข่สนิเฟิล
เพชรล้วน
ไข่สนิเฟิลมันหายากพี่
ๆอืม เพชรล้วนๆเลย แต่แต่พี่ตอนนี้พี่ต้องการนั่นแต่เอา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 ดินไปแลกไอ้ผง creeper ไว้ยัง
อย่าง
แต่มีดินนั่นแหละแลกไว้ก่อนไหมหรือไอ้แต่มีหินบ้านแลกแลกพี่ pickaxe pickaxe เหล็กไว้ก่อน แต่ผง creeper พี่อยากได้นะเว้ยเพราะอันนี้ไง
พี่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 หันพี่หัน
อ่ะฮะเอามา โอเคแต่แต่อยากได้ดินอะอยากได้เก็บไอ้ผง creeper ไว้ก่อนอะ เฮ้ยแต่มันลดราคา
ดินเหรอ มันลดราคาอะไรพี่
เหลือเหลือเหลือสามสิบสองบล็อกใช่ป่ะตอนแรกมันกี่บล็อก
ไหนพี่ไหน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  หึ
มันตอนแรกมันกี่บล็อก
ก็สามสอง
อ๋อเหรอกูไม่รู้กูมึน แต่แลกไปก็ดีนะแลกเก็บไว้อะ
แรกไปโอเคปิดแรกมาละ โอเคพี่ เดี๋ยวบอกนะพี่ว่ามันมันมันจะมีเพชรอะ
ฮะ
เพราะว่ามันน่าจะมีเพชรแหละ
มีแหละ
อันนี้คือพี่ทำเหลือเหรอหรืออะไรเนี่ย
ฮะ
ไออันเนี้ยสแลบอะ พี่ทำเหลือเหรอ มันเหลือใช่ไหม
เออเอามาพี่ พี่น่าจะเอาเผื่อวางไว้
เนี่ยพี่ ไอสแลบอันเนี้ย
เออใช่พี่จะใช้พอดี
เอา เอาพี่พี่จะใช้ทำอะไรเพิ่ม
นี่ไงไอเองจะทำอะไรปะล่ะ
ไอ้พี่ผมว่าไม่ทำก็ได้นะอันนี้เป็นกระจกอันมันเป็นกระจกแบบใส
นี่ไง
ไม่พี่ผมเอามาเป็นเชื้อเพลิง
อ๋อเองจะใช้แลบเนี่ย
อ๋อโอเค
ไปเชื้อเพลิง
นะ เออเอามาเป็นเชื้อเพลิงพี่เพราะว่ามันอันนี้ มันอันนี้ดีมันมันคุ้มดีคุ้มราคา ตอนนี้พี่ผมกำลังเผาอันนี้อยู่ ตอนนี้ผมกำลังจะขอให้มันอันนี้ เกิดสิ่งนั้นขึ้น
แต้ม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 
ซึ่งผมอยากได้
แต้มก็ได้แค่เผาแหละแต่ไม่ได้ใจเขาหรอก
ใครจะเอาใจมาให้ผมพี่บริจาคร่างกายไม่ได้
คือไอ้เหี้ยตัดมุกกูอีก
เอาผม
กูเกลียดมึงก็ตอนนั้นแหละ
<laughs>
ตัดมุกกูอะกูน้อยใจ
โอ้น้อยใจ น้อยใจน้อยได้ไงพี่พี่มีหัวใจแค่อันเดียว
ไปมึงไปมึงไปนอนไปกูไล่มึงงอนว่ะไอ้เหี้ยกวนตีนกูไม่เลิกไอ้เวน
เราเล่นพี่เราเล่นเราเล่นเราเล่น พูดความจริงตลอด
ตั้งแต่พี่มึงละกวนตีนไม่เลิก
ทายาทเนื้อไก่
กูรู้เลยเนี่ยน้องไข่
อืม
ไอ้เหี้ยทำไมบ้านเราดูทุเรศจังวะ
อะไร
ฮะแตม แตม
ปุ๊บโอเคได้ละ
ทำไมบ้านเราดูทุเรศจังวะ
เราเน้นใช้พี่เราไม่เน้นอันนี้อะไรนะ เราไม่เน้นความสวยเยอะเยอะแยะเวอร์วังอะไร
โอเคแล้วแต่มึงเลย แต้มแรกผง creeper เก็บไว้ยัง
อันนี้ไว้
โอเคสวยน้องชาย โอ้โหต้องการไม้อยู่พอดีเลย มันมียุบอะไรบ้างวะแต้ม
อะไรพี่
ว่าแต่มันมียุบอะไรบ้าง
มันมีอันนี้พี่มันมียุคหินแล้วก็เข้าถ้ำ เข้าถ้ำพี่พอเข้าถ้ำแล้วก็น่าจะไปนรกไม่รู้อะ อาจจะไม่ได้ไปนรกก็ได้พี่อาจจะลงไปถ้ำลึก
อ๋อ ทำลึกๆไง
ๆอืม
ลึกแค่ไหนวะ
เอ่มถึงแกนโลกอะพี่
กูไม่รู้จะพูดไงต่อเลยวะ
<laughs> อาจอาจจะมีลาวาสปอนก็ได้พี่
ดีถ้าไม่ได้ลาวาสปอนก็ดีดิ
อืมลาวาเกิดอะ
ถ้าถ้าได้หินย่อหินย้อยให้ให้เก็บไว้เลยนะ เราเราจะทำลาวา
ใช่ไงพี่
infinity กัน
อืม ลาวา infinity
ขุดยาวๆเลยคลิปอาจจะน่าเบื่อนิดนึงช่วงนี้ครับ แต่หลังๆอาจจะมัน
อ่าน่าจะมัน
บอกเลยคนดูห้ามพลาด คนดูพลาดเท่ากับ เท่ากับพลาด
อดดู อดดู
แจมเอาย้ายของเข้าบ้านนะ
ย้ายเข้าบ้านไหนอ๋อเข้าบ้านเนี่ย
อืม
เดี๋ยวผมอันนี้ก่อนย้ายของจากตรงนี้เข้าไปในบ้าน
กล่องกล่องกล่องตรงกล่องตรงนั้นไม่ต้องก็ได้เอาไว้ให้แต้มเก็บของ
เออว่ะเออใช่พี่น่าน่าเออ
เพื่อของเต็ม
นั่นแหละ
บ้านเรา กระจอกมาก แต้ม แต้ม บ้านเราบ้านเราจริงเหรอวะ
เอาพี่ อืมบ้านเราเนี่ยแหละ
ถ่ายรูปกับบ้านหน่อยไหม
ได้พี่เป็นปกคลิป
มา แชะเรียบร้อยละถ่ายละ
โอเค
เพื่ออะไรวะ
อือฮึ
เก็บดินไว้ใช่ไหมเอาไว้หน้าขยะแทนใช่ไหม
ใช่พี่เก็บดินเอาไว้
บ้านเราก็เสร็จแล้วนะทุกคน ที่ก็ขยาย อยากได้อยากอยากได้สัตว์เลี้ยงสักตัววะ
เรื่อย ใช่พี่อยากได้สักตัว
แต่แม่งมันยังไม่มาให้เราเลย
ยังไม่มา
แต่ถ้าเราจะใช้ถ้าเราจะทำไม่ได้ สปาพวก monster เราต้องเราต้องทำเท่าไหร่
มันทำไม่ได้พี่
ไม่ใช่หมายถึง
ไอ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 ฟาร์มอะฟาร์มอะ
เออ
ตอนแรกผมนึกว่ากรง spawn
ทำนั่นดิ
ฟาร์มมันมันมันใช้ของเยอะอยู่พี่
แต่เราต้องมีน้ำใช่ไหม
ใช่พี่ต้องมีน้ำได้น้ำแค่ถังเดียวผมก็อันนี้ละ อันนี้แล้วพี่ อะไรนะ ได้น้ำถังเดียวผมก็อันนี้ละ
ก็จะใจฟูแล้วไง
ผมละ ไม่พี่น้ำถังเดียวผมสามารถทำเป็นหลายถังได้
ตอนนี้แต่ในตัวแต่มีอะไรมั่ง
มี ดินกับ
เอาใส่กล่องหน่อยดิ
หิน เนี่ยพี่มีแค่เนี้ย เดี๋ยววางไว้ก่อน ปึ๊บ
ไม่ใช่พี่จะเอาของไว้ขยายเกาะแต่บอกไม่ใช้ดินอะ
หึ
ใช้ดินได้ปะ
ได้พี่ได้ได้ได้
หรือเราจะใช้หิน
แต่อนาคต ไม่รู้ว่าพี่ไม่รู้ว่าอนาคตจะหาดินได้ไหม
มันมาไอไอไอเอ็มซีไอเอ็มซีตัวเนี้ยมันมีเนี่ยมันมีอะไรวะ มันมีดินเอาดินไปแลกหินอะดินสิบเก้าแลกหินสามสิบอะ
อะไรพี่ ไหนพี่ไหนขอดูหน่อย
หินแต่หินไม่ใช่หินไอ้นั่นนะหินธรรมดาหินอีกแบบอะ
อ๋อกาเวลไม่คุ้มพี่ ไม่ดีด้วยซ้
หรือเราจะเอาแฉลบวางขยายไปแทน
ำเออเอาสลับวางขยายก็ได้
แล้วก็ เอาสแลบวางขยายไปแทน
เดี๋ยวเดี๋ยวผมวันนี้ก่อนทำ ฮะมันมันปลูกบนนี้ได้เหรอ
เออปลูกได้
อ๋อได้คุณรู้ รู้บอกหนึ่ง
เฮ้ยมึงลืมได้ไงวะแต้ม
อืม เอาผมไม่รู้พี่เพราะว่าปกติผมไม่ได้ใช้มอสอยู่แล้ว
นี่นี่ก็ไม่
มอสแต่ผมไม่ค่อยได้ใช้
นี่ก็ไม่ใช่มอดนะ
มอสมอสมอส
อ๋อ
มอสแต่พี่มันอันนี้อะไร นามาค้าธรรมดามันหายาก
อ๋อ มันต้องหานี่ไม่ใช่เหรอไบโอมันปะ
มันต้องหานี้พี่ทำเอ็กซ์ลอตโต ต้องหาทำเอ็กซ์ลอตโตนะครับ
อือฮึ
ซึ่งไม่รู้ว่าในนี้เราจะเจอสัตว์สักตัวไหมหรือว่าจะเจอเอ็กซ์ลอตโตไหม
เจอแต่ไข่ไก่อะแต่ไข่ไก่ปลาแล้วไม่มีไข่ไม่มีไก่ออกมา
อือฮึ
แล้วข้าวแต้มก็ไม่โตสักที
โตยากพี่ อันนี้พี่ใครอยากทำอะไร
ฮะขยายไปงั้นแหละ เผื่อต้องใช้
พี่อ่านได้ผมไหม
ได้ยิน
แล้วพี่เงียบ
อ้าวไม่รู้จะพูดอะไรอ่ะ
<laughs> นั่นแหละ
โอ้
อ่ะฮะ
ไออะ
ตอนนี้ โคตรดีเลย เนี่ยเรามองจันทร์ดวงจันทร์ดิพี่ โคตรสวย
แต่เห็นดวงจันทร์ปะ
เห็นพี่
ดวงจันทร์อะมีแค่ดวงจันทร์แต่แจมแต่แต่มันไม่ได้อยู่ในใจเขาหรอก เพื่ออะไรไอ้เหี้ยอะไรวะกูพูดเหี้ยอะไรเนี่ย
คืออะไรกันงงๆไม่เข้าใจ
เออพี่
ไม่เก็ต
กูก็ไม่เก็ต
เนาะแล้วพูดได้ไงกัน
กูไม่รู้กูพูดมั่ว
อือฮึ
<laughs>
ดวงจันทร์
อือฮึดวงจันทร์ดวงดวง
พี่เชื่อป้าว่ามันมีผู้ชายคนหนึ่งอะนั่งบนดวงจันทร์แล้วนั่งเอาอากาศ
กูเคยเห็นแต่คนผู้ชายคนหนึ่งนั่งบนพระจันทร์ครึ่งดาวแล้วก็เหวี่ยงเบ็ดลงมาตกปลา
เออนนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
เพื่ออะไรวะแต้ม
แล้วพี่พี่เคยเห็นไหมล่ะ
ไม่ไม่เคยเคยเห็นแต่เคยเห็นแต่แบบนั้นอะ
อืม อะไรอะอ่ะนั่นแหละ
แต้มลองไปอยู่บนดวงจันทร์ให้พี่ดูดิ
ไม่ได้พี่ไปไม่ได้ อันพี่เดี๋ยวผมโชว์อะไรให้ดู
อะไร
ดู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 เอ้ยไม่ทำดีกว่าไม่คุ้ม
มึงจะฆ่าตัวตายดิกูรู้ ฮะ กูรู้มึงจะฆ่าตัวตาย
ผมไม่ทำอยู่แล้วพี่มันไม่คุ้ม
ไม่ใช่ไม่คุ้มนะ มึงไม่ทำ
ไม่ทำหรอกจะทำไปทำไมไม่รู้
เมื่อไหร่เมื่อไหร่ เอ็ม พี ซี ตัวใหม่จะมาวะ ที่ตอนแรกนี่มาจัง
อันนี้
หลังๆเริ่มไม่มาแล้ว ฮะ
มันยากมันยากมันต้องรอ
เราจนตายเขาก็ไม่กลับมา
เรา ไปกลับมาเราต้องไปหาเขาเนี่ย
ไปหาไหมวะ
ถ้าถ้าเขา เอ่ออะไรนะถ้าคนที่ใช่อ่ะ ไม่ไม่จำเป็นต้องพยายาม อือฮึ
อือฮึ
แต่ถ้า ถ้าคนที่ใช่ไม่จำเป็นต้องพยายามอือฮึอือฮึ
มึงพูดกี่ครั้งอะกูเห็นมึงพูดสองครั้งเลยคำเนี้ย
ผม ผมไม่พยายาม แต่ไอ้คนที่พยายาม มันกลับได้เธอไปเป็นแฟน
อะไรวะ มึงจะพูดมึงจะพูดอย่างนี้หรือเปล่าว่าคนที่คนคนพยายามกลับไม่ได้แล้วแต่คนที่ได้แต่คนที่ไม่พยายามแต่ได้เธอเป็นแฟนอย่างนี้หรือเปล่า
ไม่พี่อะไรนะคนที่ใช่ไม่จำเป็นต้องพยายาม
เออไปกูเลิกคุยกับมึงเรื่องมุกดีกว่าวะ
<laughs>
ปวดหัวกับมึงวะ
เออพี่อย่าคุยกับผมพี่ผมเป็นคนอันนี้เข้าใจยาก
แตมแตมยืนนี่แตมยืนนี่มานี่มานี่มานี่
ผมว่าพี่ปล่อยมันทิ้งแน่
ไม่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 กูเล่นมุกมานี่มานี่
อะไรพี่โรนลโด
มึงมึงเคยต้องเห็นตรงนู้นปะ เห็นข้างล่างปะ
เห็น
อนาคตมึงอะ
อะไรพี่เอออนาคตผมอ่ะ
เออ
เชื่อเชื่อเชื่ออนาคตผมดำมืด
<laughs>
มันคืออนาคตผม
อนาคตมึงแบม
อ่าฮะมันคืออนาคตใช่ไหมพี่
ใช่แล้ว
เชื่อเชื่อ
ไปเราเราปิดคลิปกันดีกว่าแตม
เชื่อ
นะเราปิดคลิปกันดีกว่ามันก็ไม่มีอะไรมากนะไอ้แต้มไอ้ยี่กูจะปิดคลิป
คืออนาคตผมแล้วก็พี่อะไร มันคืออนาคตผมกับพี่อะไร
โอเคแต้ม
เราไปทางเดียวกันพี่
โอเคโอเคมาคืนอนาคตพี่พี่เข้าใจแล้ว
ไปไปไป
พี่เข้าใจแล้ว
มาปิดตายตายเดทเดทเดท อ่ะมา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 
พี่เข้าใจแล้วพี่เข้าใจแล้วพี่เข้าใจแล้ว
โอเคพี่มามายืนยืนปิดคลิปมา
มาปิดคลิปปิดคลิปเลย ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์
กด subscribe
กด subscribe และอย่าลืมกดติดตามให้พวกผมด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน
อย่าลืมกดกระดิ่ง
ใช่ครับผมอ่ะมาพูดเลยไหมจะพูดอะไรไหม
อย่า เอ่อก็ สัปดาห์หน้าครับก็
พูดเร็ว
น่าจะ
ไม่ไม่พูดจะพูดเรื่องนี้เยอะไปเดี๋ยวค่อย
น่า น่าจะมี
เดี๋ยว
สิ่งเซอร์ไพรส์นะครับ
มาพูดตั้งแต่คลิป อี พี หนึ่งแล้วนั่นจะเจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ บ๊ายบาย
เอ๊ะ
ยาฮู
บ๊ายบายครับ